สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสอนเปียโน by ครูเน่นะฮะวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง basic นะครับ ก็เป็นเรื่องโน้ตเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคลิป 2 คลิปล่าสุดจะเป็นการอ่านโน้ตกุญแจซอน คือกุญแจเสียงสูงนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปสอน การอ่านโน้ตกุญแจฟานะครับนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็นะครับคลิกเข้าไปดูได้นะครับนะฮะวันนี้จะเป็นเรื่องค่าโน้ตนะครับว่าโน้ต ไอแบบเนี้ยมันเล่นยังไงนะครับ ต้องมีค่ากี่จังหวะก็จะเป็น basic นะครับอ่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับก็ฝาก ช่อง Channel YouTube ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้เล่นเพลงอะไร อยากให้สอนเพลงอะไร หรือว่าอยากทราบเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ฝากกลุ่มใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อกลุ่มว่าสอนเปียโนฟรี by ครูเน่นะฮะถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่มก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะฮะ โอเค เรามาเริ่มรู้จักกันดีกว่านะครับ ก็เนี่ยฮะโน้ตเป็นบรรทัด 5 เส้นเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ผมเขียนไว้ข้างนอกก่อนนะต้องแยกหน้าตาโน้ตได้ก่อนนะ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยตึ๊บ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  ตัวแรก ถ้าเป็นหัวโน้ตอย่างนี้สีดำๆแล้วก็มีหางอย่างนี้เขาเรียกว่าโน้ต ตัวดำ นี่ตัวแรกก่อนเลย โน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ โอเคไหมครับ อ่ะนี่ด้วยความรวดเร็วเลยนะ ตัวดำมีค่า 1 จังหวะ ต่อไปโน้ตตัวที่2แยกหน้าตาโน้ตด้วยนะ โน้ตกลมๆแล้วมีหางอย่างนี้เขาเรียกว่าโน้ต ตัว ขาวโหยากมากๆ ใช่ไหมมีค่าเท่ากับ 2 จังหวะ โอเคไหมครับ มีค่าเท่ากับ 2 จังหวะ เลขหายอ่ะ แล้วก็ ตัวที่ 3 ผมเอาเป็นตัวขาว มีจุดอ่านว่าตัวขาว ปะจุด อะไรมือก็ยากหน่อยนะครับ ตัวขาวปะจุดมีค่า 3 จังหวะ แตกต่างตรงไหนนี่แตกต่างตรงนี้นะครับ มีจุดอยู่ข้างๆนะครับ ตัวขาวเฉยๆเงี้ยมีค่า 2 จังหวะ ส่วนตัวขาวปะจุดแบบเนี้ยมีค่า 3 จังหวะนะครับ โอเค แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นเบสิกก่อนนะ อันนี้ไม่มีหางไม่มีอะไรเลย เขาเรียกว่าตัวกลม ตัวกลมมีค่า 4 จังหวะ โอเคทุกคน จำได้บ่ เอามาฝึกจำกันหน่อย ตัวดำมีค่ากี่จังหวะครับ ตัวขาวมีค่ากี่จังหวะครับ 2 ตัวขาวปาจุดมีค่าเท่าไหร่ครับ 3 ตัวกลมมีค่า 4 โอเค ถ้ารู้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเริ่มเล่นเพลง basic basic ได้บ้างแล้ว โอเค เรามาฝึก ผมเริ่มจากกุญแจซอนแล้วกัน วาดกุญแจซอนก่อน เริ่มเปลี่ยนเป็นดินสอก่อน ตรึด กุญแจซอน จำได้ไหมครับว่าโน้ตที่มีขีดนี้คือตัวอะไร ถ้าใครไม่รู้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ผมขีดเส้นไว้ก่อน โอเค อันนี้ 1 ห้องเพลง อันนี้ห้องที่2ผมเขียนไปก่อน ห้องที่3ห้องที่4โอเค แบบฝึกหัดแรกนี้เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดโน้ตตัวกลมนะครับ อย่าเพิ่งลั่นนะครับ พูดผิดนะ รีบไปนิดนึงนะ แบบฝึกหัดโน้ตตัวกลมนะครับ โอเค โน้ตตัวกลมมีค่ากี่จังหวะนะครับทุกคน เลื่อนไปดูหน่อย ตัวกลมมีค่าตัวละ 4 จังหวะนะฮะ ก็เนี่ย อันนี้เป็นโน้ตตัวกลมใช่ไหมของกุญแจซอน คือโน้ตตัวอะไรมีขีดนี้คือตัวโด ใช่ครับ วิธีการเล่นเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องกดตัวโดตัวเนี้ย แช่ค้างไว้ 4 จังหวะ ถึงจะถูกต้องตามค่าโน้ตที่เขากำหนดมานะครับ ก็ผมจะลองเล่นห้องแรกนะ วางมือ one two three four 1 2 3 4 ยกออก จบ นี่คือเล่นโน้ตตัวกลมนะครับ เล่นแบบฝึกหัดทั้งแบบฝึกหัดเลย ตัวกลมล้วนๆเรามาลองเล่นกัน เป็นกุญแจซอนนะครับ ก็เป็นกุญแจเสียงสูงนะครับ เราจะเริ่มวางตรงนี้นะครับ มีโน้ตอยู่ 4 ตัวเนาะ ตัวอะไรบ้าง มีห้องแรกคือตัวโด 4 จังหวะ ห้องที่ 2 คือตัว เล 4 จังหวะ ห้องที่ 3 ตัวมี4ตัวมีก็ 4 จังหวะ ห้องที่ 4 ตัวฟา 4 จังหวะนะครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันนะครับ one two three four 1 2 3 4 2 2 3 4 ห้องที่ 3 2 3 4 1 2 3 4 แค่นี้เองนะครับ แบบฝึกหัดโน้ตตัวกลมนะครับ คราวนี้ผมจะเล่นเป็นโน้ตตัวขาวบ้างนะครับ โน้ตตัวขาวมีค่ากี่จังหวะ 2 จังหวะนะ นี่ที่ผมเคยเขียนเป็นตัวกลมใช่ไหม ถ้ามีหางเติมขึ้นมาก็เป็นอะไรละ เป็นตัวขาวแล้วนะครับผมเล่นเป็นห้องหนึ่ง อันนี้แบบฝึกหัดลืมบอกเลย แบบฝึกหัดของผมเนี่ยห้องหนึ่งมี 4 จังหวะนะ ที่จริงต้องมีเขียนเลขด้วยนะ ผมลืมเขียนเฉยเลย จะมี 4 4 นะฮะ แทรกอยู่นิดนึงนะฮะ มันจะมีเพลงนึงเนี่ยแบบฝึกหัดหรือว่าเป็นเพลงเนี่ยมันจะมี 4 จังหวะก็ได้ จะมี 3 จังหวะก็ได้ครับ เราต้อง มาดูตรงแถวแถวหัวกุญแจนะครับ จะมีเลขบอกนะครับ ก็ห้องหนึ่งมีกี่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำรายละเอียดเรื่องพวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เป็น basic ก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือแบบฝึกหัดห้องหนึ่งมี 4 จังหวะนะ ตัวขาวตัวโด 2 ตัว รวมกันเป็นเท่าไหร่ ใช่ครับ ตัวขาวกับตัวขาวก็รวมกันเป็น 4 จังหวะ จะจบละ 1 ห้อง เดี๋ยวผมมาทำห้องต่อไปก่อน นี่แบบฝึกหัด โอเคแบบฝึกหัดตัวขาวครับตัวขาว1ตัวมีค่าเท่าไหร่ครับทุกคนนี่ตัวขาวมีค่า2จังหวะนะครับ ห้องแรกจะเล่นยังไงเราจะมาลองเล่นห้องแรกกันก็เป็นตัวโด2ตัวนะตัวละ2จังหวะเราจะเริ่มเล่นกันนะครับ one two three four 1 2 3 4นี่ไงครับ1กับ2ก็มีค่า2จังหวะ3กับ4ก็มีค่า2จังหวะ เข้าใจไหมครับทุกคนโอเค ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามไว้เลยครับถ้าเร็วเกินไปก็คอมเมนต์ไว้นะครับนะฮะผมแบบรวดเร็วหน่อยนะครับโอเคเรามาเล่นแบบฝึกหัดตัวขาวกันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ one two three four 1 2 3 4ห้องที่2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคนี่คือแบบฝึกหัดตัวขาวนะครับก็คือ1ตัวมีค่า2จังหวะนั่นเองนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเล่นแบบฝึกหัดตัวดำกันดีกว่านะเดี๋ยวผมจะทำแบบฝึกหัดตัวดำสักครู่หนึ่ง แบบฝึกหัดตัวดำตัวดำมีค่ากี่จังหวะครับ มีค่า1จังหวะเนาะ โอเค โลกันโล โอเค ฝากกดช่องกดไลค์ช่องด้วยนะครับกดไลค์ช่องนะครับอย่าไปกด report นะฮะ โอเคห้องหนึ่งมี4จังหวะนะผมเขียนเลขไปก่อนเลยปกติจะมีอย่างนี้นะครับ ก็มีเส้น เล่นตัวดำเนาะเราเล่นตัวดำกัน ตัวดำจะเป็นอย่างนี้1ตัวมีค่า1จังหวะ ผมผสมตัวขาวไปด้วยดีกว่า ตัวดำนะครับ อันนี้คือเส้นกั้นห้องนะอันนี้นะก็คือห้องที่1จบปุ๊บครบ4จังหวะเขาจะมีเส้นกั้นปุ๊บอย่างนี้นะฮะให้เรารู้ว่าอ๋อมันจบ1ห้องแล้วนะครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครอ่านทันมั้งไหม มีใครอ่านทันบ้างไหม เส้นกั้นห้อง โอเคเอา4ห้องก่อนแล้วกันนะครับ โอเคตัวดำ มีค่าตัวละ1จังหวะนะครับแล้วผมเอาผสมกับตัวขาวด้วยโน้ต3ตัวนี้ก็รวมกันเป็น4จังหวะพอดีก็ครบ1ห้องพอดีนะครับนะก็จะมีเส้นกั้นห้องแล้วไปห้องต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ผมอาจจะเขียนตัวดำไม่ค่อย ดำเท่าไหร่นะฮะโอเคเราจะลองเล่นห้องแรกกันนะครับ one two three four 1 2 3 4ยากไหมครับทุกคน ตัวดำมีค่า1จังหวะเนาะอันนี้เป็นโน้ตตัวมีนะครับก็เล่นตัวมีตัวละ1จังหวะ2ครั้งและตัวมี2จังหวะ อีก1ครั้งนะครับผมพูดถูกปะ ตัวดำมีค่า1จังหวะเล่นตัวมี2ครั้งตัวละ1จังหวะแล้วก็เล่นตัวมีอีก1ครั้งคือตัวละ2จังหวะนะครับอันนี้ก็อยู่จังหวะที่1อันนี้อยู่จังหวะที่2อันนี้ 3 กับ 4 กดครั้งที่ 3 แล้วก็แช่ไว้จนถึงจังหวะที่ 4 นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับนะเรามาลองเล่นแบบฝึกหัดนี้กันดูนะครับ one two three four 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเคไหมครับ มีใครสงสัยเรื่องโน้ตไหมครับ กุญแจฟาก็เหมือนกันนะครับทุกคนกุญแจฟาลองไปแบบฝึกกุญแจฟากันบ้าง อีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะครับ สีสีเหมือนกัน อะไรดีนะ ผมเขียนแบบฝึกหัดกันเอากุญแจที่อยู่ตรงนี้ อาจจะงงว่าทำไมเขียนหางลงใช่ไหมครับ ถ้าโน้ตอยู่เกินเส้นที่ 3 ขึ้นไปเนี่ย เรามักจะเอาหางลงกันนะครับเพื่อให้สวยงามนะครับนะฮะ ถ้าโน้ตต่ำกว่าเส้นที่ 3 ก็เราจะเอาหางขึ้นนะฮะ เพื่อให้เกิดการสวยงามนะครับ ลืมหาง โอ้ยห้องที่ 3 แล้ว นี่มีตัวขาวปาดจุดด้วยดีกว่า ตัวขาวปาดจุดมีค่ากี่จังหวะครับ ใช่ครับ 3 จังหวะนะนี่นะฮะเรามาลองเล่นแบบฝึกหัดกุญแจฟากัน ถ้าใครอ่านกุญแจฟาไม่ออก กุญแจฟาคือเสียงต่ำเนาะ อ่านไม่ออกก็กลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ โอเค มือซ้ายผมจะวางตรงนี้เนาะ ตัวดำก็มีค่า1จังหวะ ตัวแรกตัวอะไรครับ ตัวมี มี มี ฟา ซอนนะครับ เราต้องเล่นพร้อมกับจังหวะด้วยนะ one two three four 1 2 3 4 โอเค นี่คือห้องแรกนะครับ เราจะทำรันไปทั้ง 4 ห้องนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมครับช้าๆนะเอาห้องที่ 2 ผมเล่น <laughs> เกินฮะ โอ้ผมเขียนโน้ตผิดนิดนึงนะผมจะ ลบก่อนลบก่อน เอาลบอะไรแล้วอันนี้กดออกเฉยเลยเดี๋ยวลบก่อนเขียนเกินไปตัวหนึ่ง โน้ตอาจจะเพลงอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับไม่เป็นไรนะฮะแต่ให้ค่าโน้ตถูกต้องนะ จำโน้ตไม่ได้นะครับ ผมก็จะเขียนไปให้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ โอเค ลองดูทั้งข้อแล้วกันนะครับ ทั้งบรรทัดกุญแจฟานะครับ one two three four 1 2 3 4 1 2 3 4ห้องต่อไป 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค นี่ครับโน้ตที่ถูกต้องคือ แบบนี้นะครับ เล่นตามโน้ตได้ถูกต้องนะฮะ แต่คนเขียนเขียนผิดเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะแล้วก็มันจะเล่น2มือได้ด้วยนะครับทุกคนนะฮะปกติแล้วเราจะอ่าน2กุญแจพร้อมกันนะเป็นเปียโนนะเขาก็จะเอาไอ้2อันเนี้ยมารวมกันนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวผม ขอเวลาทำโน้ตสักนิดหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมทำโน้ตกุญแจฟาให้ เหมือนเพลงเดียวกันกับกุญแจซอนด้านบนกัน เส้น แล้วก็ขีดเส้นให้ตรงกันนะครับ นี่นะฮะก็คือเราจะมาเล่น2กุญแจพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าต้องเขียนกุญแจฟาก่อนกุญแจฟาต้องเป็นโน้ตเลยนะ เป็นโน้ตตัวโดแล้วกันโดตัวกลมก็มีค่า4จังหวะเนาะตอนนี้2มือเนี่ยเราจะเล่นไม่เหมือนกันแล้วนะ โอเค อ่ะเรามาดูห้องแรกกัน เห็นไหมครับเราจะมือขวาเล่นโน้ตตัวมี3ตัวส่วนมือซ้ายกุญแจฟาเล่นตัวโดตัวเดียวเลยครับ มือซ้ายเราจะกดแช่ค้างไว้เลยเพราะเป็นตัวกลมตัวกลมมีค่าเท่าไหร่4จังหวะใช่ครับต้องแช่ค้างไว้4จังหวะ1 2 3 4ส่วนมือขวาเนี่ยเราก็ต้องเล่นตัวมี3ตัวใช่ไหมครับก็เป็น1 2 3นะครับเราจะเล่นห้องแรกพร้อมกัน2มือก็จะเป็นแบบนี้ครับ one two three four 1 2 3 4งงไหมครับทุกคน ถ้าไม่งงก็ไปกันต่อนะครับนะฮะเราจะเล่นกันทั้งหมดเลยนะครับ4ห้องเลยนะ2มือพร้อมกันนะครับมือซ้ายผมเขียนเป็นโน้ตตัวโดทั้งหมดเลยนะฮะลองดูกันนะครับ one two three four 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคแค่นี้เองนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ